ปะเหรอ นี่ไงช่างหนึ่งกำลังปะอยู่พอดีเลย อันนี้ช่างหนึ่งเรียกว่าปะแบบสไปเดอร์แมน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 เนี่ยทำอยู่นี่กำลังทำอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย ห้าหนึ่งศูนย์กับห้าหนึ่งสอง ก็ลูกค้าสุราษฎร์ธานีนี่แหละครับ ก็คืออยากเอ่อคือแล้วแต่ว่าแกก็ไม่ยอมทิ้งแกบอกว่า จะปะครั้งนี้อีกครั้งเดียว ถ้าเกิดใส่มันยังขาดอีกคือ คือไอ้ตรงที่เราปะไปแล้วมันมันไม่ได้ขาดมันไปขาดตัวที่ถัดไปอีก จุดที่ถัดไปอีกไงซึ่งแต่ลูกค้าก็รักนะเวลาแบบกางเกงปะมันจะมีมีมีเขาเรียกว่าเป็น ผ้ามันใส่สบายเออนั่นแหละผ้าใส่สบายแต่ก็เป็นมันก็การปะก็เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งที่ช่างหนึ่งทำอยู่นี่ก็คือการปะแบบเอ่อสไปเดอร์แมนหรือใยแมงมุมนั่นเองครับผม
ครับงานปะมีแบบหลากหลายแบบเลยครับแล้วแต่ลูกค้าจะใช้งานครับแต่ลูกค้าบอกว่าต้องการแบบเรียบๆแล้วก็ทนๆใช้งานนานๆช่างหนึ่งก็แนะนำแบบ สไปเดอร์แมนอย่างที่ช่างหนึ่งเรียกนะครับก็ ก็เป็นการเดินเส้นด้ายเหมือนใยแมงมุมอ่ะเออสไปเดอร์แมนเพราะอะไรก็คือน่ะใยแมงมุมตรงจุดนี้ค่อนข้างจะปะเข้ายากนิดนึงช่างหนึ่งก็ต้องซิกแซกนะครับนี่ด้านในนะเออ เนี่ยก็คือก็ต้องหาผ้ามาดามนะเป็นด้านนอกลูกค้าบอกว่าอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยเอา original ของเขาเดิมๆเอาไว้แต่อยากลองผ้าไม่ให้มันขาดเพิ่มอะไรประมาณนั้นช่างหนึ่งก็จัดให้ครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองครับช่างหนึ่งก็ที่จริงมันใช้เวลาเยอะนะช่างหนึ่ง speed วิดีโอแค่นั้นเองครับก็เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเวลาเย็บปะแบบนี้มันก็ได้มันชอบขาดไม่รู้เป็นไรเนาะมันก็แบบบางทีมันก็ต้องแบบ เสียเวลาใส่ใส่ใหม่อะไรประมาณนั้นแต่ว่าช่างหนึ่งก็ต้องทำเนาะงานมาแล้วนี่เนาะแต่ตัวแบบนี้คือปะแบบสไปเดอร์แมนเนี่ยค่อนข้างจะทนครับการเข้าไปทำงานทุกครั้งจะต้องผ่าขาออกมานะครับคุณลูกค้าไม่ใช่อยู่ๆไปยัดเข้าไปเลยแล้วก็ปะนะครับมันไม่ได้แบบนั้นมันไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆเลยครับก็มันมีอีกหลากหลายแบบนะช่างหนึ่งก็ถ้าเกิดมีเข้ามาเนี่ยช่างหนึ่งจะทำรีวิวให้ชมกันครับลูกค้าสนใจก็ add ไลน์ nung เจ็ดเก้าห้าห้า สอบถามเพิ่มเติมได้ครับต้องการทำอะไรอย่างเงี้ยจะแก้ทรงทั้งตัวหรือว่าตัดต่อปลายขาหรือว่าอะไรเงี้ยก็ได้เลยร้านช่างหนึ่งสุราษฎร์ธานีครับติดตามชมคลิปรีวิวหน้าครับว่าช่างหนึ่ง
ทำงานอะไร bye bye.